โจทย์ log ข้อนี้ใน NETSAT แจกคะแนนสุดๆไปเลยนะครับ เป็นยังไงไปดูนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงนะครับของ NETSAT นะครับตอนรอบนะครับสิงหาหกเนาะไปดูซิว่ายังไงครับ ข้อนี้เขาบอกว่านะครับ log สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งฐานสามเท่ากับสองเนาะแล้วจงหาว่าค่า x เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทุกคนครับ สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับการก่อนทำโจทย์ข้อนี้เนาะก็คือสมบัติ log อันนี้ ถ้าสมมติว่าเรามี log a ฐาน b เท่ากับ x ใช่ไหมครับ เราสามารถเตะฐาน log ตรงเนี้ยไปอีกฝั่งหนึ่งได้ครับ หรือย้ายฝั่งได้เนาะ จากเดิม b เนี่ยเป็นฐานของ log ใช่ไหมครับ ถ้าย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องกลายเป็นฐานของเลขยกกำลัง งั้นพอ log เสร็จแล้วเหมือนอารมณ์เหมือนการเตะ b ไป ก็จะกลายเป็น a เท่ากับ b กำลัง x ฉะนั้นในที่นี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันเนี่ยทุกคนครับ ไอ้ตรงนี้คือ a โอเคปะไอ้ตรงนี้คือ x สอง คือ x เนาะ แล้วก็ฐานข้างล่างเนี่ยนะครับก็คือสาม ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะแก้โจทย์ข้อนี้พี่ก็ย้าย สาม ไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ งั้นพี่ก็ได้ว่าเป็น สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งใช่ไหม ย้าย สาม สาม เดิมเป็นฐาน log ย้ายไปอีกฝั่งก็ต้องเป็นฐานของเลขยกกำลัง ก็เป็นฐานเป็นสามกำลังสองแล้วแก้สมการได้แล้วครับ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งใช่ไหมสามกำลังสองคือเก้าย้ายหนึ่งไปลบจากเก้ายากมากเลยครับ ลบกันเหลือแปดใช่ไหมครับ ดังนั้น x เดียวก็ย้ายสี่ไปทำอะไรปูดสี่ไปหารใช่ไหมครับแปดหารด้วยสี่เหลือสองข้อนี้ตอบ choice ข้อที่หนึ่ง NETSAT ข้อนี้แจกแต้มสุดๆไปเลย ฝึกฝนและทำให้ดีนะครับ ใครสอบ NETSAT แล้วนะครับ ใครผ่านดูคลิปนี้ก็ขอให้เจอโจทย์ลักษณะนี้ใน NETSAT ปีล่าสุดนะครับ และขอให้ทำคะแนนได้และสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่พร้อมนะครับที่จะทำหรือว่าลุยอ่านหนังสือสอบ แล้วก็อ่านไม่ทันแน่ๆเกี่ยวกับเกี่ยวกับ NETSAT พี่มีคอร์สนะครับมินิคอร์ส NETSAT ทุกคนจ๋าคอร์สนี้เลย นี่มินิคอร์ส NETSAT ข้อนี้คอร์สนี้เลยครับทุกคนจ๋าน้องสามารถทักไปสมัครได้ที่ไหนครับ ได้ที่ ไลน์ นะครับหรือว่าแอปเขียวนั่นเองเนาะพิมพ์ใน ไอ ดี นะครับว่า แอท ว้าวแมททุกคนครับแล้วตอนนี้ทุกคนจ๋าพี่มีโปรโมชั่นวันแม่ แปดจุดแปด ด้วยนะครับ นี่พิมพ์ในแอปเขียวว่า แอท ว้าวแมท นะครับ W O W M A T S มี at sign ข้างหน้าด้วย โอเคไหมครับ ตอนนี้คอร์สมินิคอร์ส NETSAT เหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มสุดๆ เรียนประมาณ สี่สิบ ชั่วโมง เรียนทันสอบแน่นอน มี mock test แถมไปด้วยอีก สาม ชุดพร้อมเฉลยละเอียด คุ้มกันนี้มีอีกแล้วทุกคนครับ บางทีราคาแพงกว่าหมูกระทะด้วยซ้ำถ้าสนใจทักแอปเขียวไว้สมัครได้ แล้วเราจะสู้ไปด้วยกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ น้องทุกคน บ๊ายบาย